สวัสดีค่ะแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ดูสิคะหลังสอบนะคะ คุณทิพย์ กับลูกสาวเด้อค่ะ จะหาไปถึงไหนอีกแล้วเด้อจ้ะหลังสอบว่าซ่านพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย ยอมใจจริงๆนะเนี่ย <laughs> อาการหลังสอบนะคะ ดูหน้าเธอนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เหลือเกินจริงๆนะคะ <laughs> ได้กันจริงๆ <laughs> หาอีกแล้ว หลังสอบ ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ หัวเราะอีกแล้วเอ็ดย่า หลังสอบวันนั้น อาการเป็นแบบนี้วันนั้นคุณทิพย์บอกนะคะ หลังสอบ น่ารัก เป็นไง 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 คุณทิพย์ หลังสอบนะคะ หลังสอบแล้วนะจ๊ะแม่ๆนะคะ เหลือใจว่าน้องเอ็มบอกนะคะ โอ้ยเด้อจ้า กินเรียบวันนั้นนะคะ โอ้นอผ่านทุกวิชาสิสะ จ้าชนทิชาเก่งอยู่แล้ววันนั้นนะคะ โอ้นอวันนั้นนะคะ เป็นอย่างชนทิชา ลืมเนื้อเพลงบอกอาจารย์ใจดีให้ผ่านทุกวิชาอยู่แล้วลูกสาวอะค่ะ น่ารักนะคะ เป็นอย่างจังใดเนาะวันนั้นโอ้เนาะวันนั้นสอบเสร็จแล้วหน้าเป็นแบบนี้วันนั้นสองคนพี่น้องนี่นะนะคะหลังสอบเสร็จวันนั้นลิงน้อยน่ารักวันนั้นแม่แม่พ่อพ่อบอกนะคะ น่ารักเค เรามาดูอาการนะคะก่อนสอบนะก่อนสอบนะคะก็ยิ้มนะคะหลังสอบก็มีอีกอาการหนึ่งเยี่ยมมากเลย อืม มีสองอาการนะคะอาการหลังสอบแล้วก็ก่อนสอบ <laughs> มั่นใจมากค่ะวันนั้นลูกสาวบอกมั่นใจว่าแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> น่ารักนะคะ <laughs> ซ้อมหนักมากใช่นะคะเก่งมากมากเห็นไหมคะลูกเก่งจริงๆลูกสาวเรา ปรบมือให้เลยเก่งที่สุดเลยในสามโลก <laughs> นักสู้ พอสุขุมค่ะบอกว่านักสู้ผู้มุ่งมั่นเต็มกำลังใช่จ้ะ <laughs> ลูกสาวคนเก่งของเรา เก่งมากนะคะ เยี่ยมที่สุดเลย <laughs> ขอให้ลูกได้เอทุกวิชานะคะ <laughs> อืม เก่งมากถูกทุกข้อ หนูทำได้อยู่แล้วนะคะ ขอให้ลูกสาวได้เอเด้อ <laughs> น่ารักจริงๆ น่ารักนะคะ เยี่ยมมากเลย คนเก่งนะคะ ของแม่แม่ เอฟ ซี อืม หนูเก่งอยู่แล้วค่ะ ธิดาน้อยมมสของเรา ศิลปินคนเก่งนะคะ หนูจะต้องนะคะ ชนะนะคะ ทำอะไรก็เก่งอยู่แล้ว คนคนนี้นะคะ เขาเรียกว่าเก่งเก่งนะคะ น่ารัก เทวดาให้มานะคะ ลูกสาวนะคะ ของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ธิดาน้อยมมส ทำอะไรก็น่ารักไปหมดนะคะ พ่อพ่อแม่แม่เอ้ย นางเป็นคนน่ารัก คนเก่งของเรา ขอให้ลูกได้เอทุกวิชานะคะ ธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่ รอยยิ้มที่สดใสของลูกสาว คนเก่งของเรา น่ารักมากมาย ดูไปยิ้มไปนะจ๊ะ คนเก่งของแม่แม่พ่อพ่อ น่ารักที่สุดเลย ขอให้หนูได้เอทุกวิชาเด้อ อืม คลิปนี้แอดยาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ส่งกำลังใจ <coughs> ให้ลูกสาวนะคะ ให้ลูกสาวได้เอนะคะพ่อพ่อแม่แม่ คนเก่งของเราเก่งมากมาย ได้เอทุกวิชานะคะ สอบผ่านฉลุย ขอให้หนูมีความสุขในทุกๆวัน ดูไปยิ้มไปนะคะ มากๆเลย ขอลูกสาวนะคะ ชนะทุกอย่าง